คุณก่อน เรียนเรียน
เป็นอะไร
ตัวหมอกหัวจับเลย
จำใช่เหรอ แม่เลยได้คุณละ ถ่ายนอนดิ
มันไต่มึงหนูหรือขี่ใช้มือกูน่ะ
ใครมีทาเขาใครว่าไม่มี ไอ้โคโคมี่ เอาว่าเลยโคมี่ มันได้ซื้อกับมันมา นั่นแหละไอ้เขียว เอาแบงคนละส่ง
อย่าเข้ามา
ขนาดน้องตกแล้ว
ออกไปคนนี้ เอาไปเรียนนี่ไปคุณไปได้แล้วคุณ
ไปว่ามีเหรอ เอาไปไป
มันกัดกัน
นั่นเด้นั่นเด้ ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน กูยันอยู่นิดๆโว้ย เอ๊ะ
นะหาว่าเคยเชียร์ที่นี่ เอามา ต้อง
เอาอีก
ลูกตัวที่โกงเขา วิ่งมาแค่ประมาณ ยี่สิบเมตร ควรเป็น พอแต่ว่า
ก่อนก็แม่แพ้
อ้าวคนอ้าวคนบอกว่าอย่าเป็นห้อง ไม่หาเขา ที่เทสค่ะอย่างที่เทสค่ะ สองสามสี่ห้า หก ไอ้โก้ เจ้าเรื่องเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ลงยืน
สามสี่ สอง
ไปที่ไหนมาจาก
ที่หนีมันหลอดจะถามอีเดียว่าไง
นี่นี่แหละกาจ้าผู้เดียว
วงไปก่อนบ่เนี่ยนี่ ได้ที่หล่น
แลนบอแลนบอ เอ๊ะแลนมูกูเนี่ย
ไอ้ไอ้เขียวขอลองหลายๆเอาขึ้นมา
อ่ะ แลนกับว่าแลนบ่แลนกับเจ้า
ทำไมคนเนี้ยไม่
เมื่อยหยังเบิ่ง
ไม่มีอะไรไอ้พวกนี้ละ คือว่าคืออย่างละ ไม่มันไม่ไป
เอ๊ะโดงเลย พี่เมย์อยู่ใช่ไหม